กรดไหลย้อน กระเพาะอาหาร จุกเสียดแน่นท้อง แผลในกระเพาะอาหาร ท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย แสบร้อนกลางอก หายใจไม่อิ่ม หายใจไม่สุด หากมีอาการเหล่านี้วิธีดูแลตัวเองง่ายๆ คือ 1. ทานอาหารให้ตรงเวลา หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด ชา กาแฟ ถ้าดูแลตัวเองแบบนี้แล้วยังมีอาการอยู่ เราขอแนะนำขมิ้นชันเคอคิวม่าซีอีสารสกัดจากสมุนไพร ผสมวิตามินซีกับอีทานหลังอาหารเช้าเย็นมื้อละ 2 แคปซูล สนใจโทรสั่งซื้อ 0993318883 หรือทัก inbox ได้เลยครับ 1 กระปุก 240 บวกค่าจัดส่ง 40 บาท เป็น 280 ครับ โปรโมชั่น 2 กระปุก 480 บาท ส่งฟรีครับ เก็บเงินปลายทาง สนใจทัก inbox หรือโทรมาได้เลยครับผม สวัสดีครับ